เนื้อเงินนะเนื้อเงินที่คุณแดงนำไปเปิดประมูลฮะนำไปเปิดประมูลแล้วก็มีเจ้าของไปเรียบร้อยแล้วมาดูกันหน่อยมีองค์ไหนบ้างนะครับมีองค์ไหนบ้างที่ได้เจ้าของไปแล้วนะครับองค์นี้สวยมาก นะครับหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวดหลังไอ้ไข่ฮะ นะหลวงปู่ทวดหลังไอ้ไข่เนื้อเงินลงยามีเจ้าของไปแล้วครับองค์นี้ฮะนะมีเจ้าของไปแล้วนะครับนะ รุ่นปาฏิหาริย์ไอ้ไข่นะครับรุ่นนี้ผมชอบมากนะ นะผมชอบในในการรังสรรค์ผลงานของเขายังไงฮะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนิดนึงทำไมผมถึงชอบ รุ่นนี้เป็นนะเป็นฉลุยกองค์ อันนี้เนี่ยเป็นแบบที่เขา นะเขาเอางานประกบฮะนะอย่างหลวงปู่ทวดนี่คนละชิ้นฮะ คนละชิ้นกับงานกับงานที่เป็นเป็นด้านล่างนะฮะนะหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นอีกชิ้นหนึ่งงานด้านล่างเป็นอีกชิ้นหนึ่งเขาเรียกว่าว่าประกบเข้าหากันฮะนะประกบเข้าหากันเนี่ยครับนะเป็นงานที่ค่อนข้างจะฝีมือนะครับแล้วลวดลายเนี่ยงดงามเขาเรียกว่าฉลุยกองค์นะฉลุยกองค์นะด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดนั่งเต็มองค์นะสวยงามมากส่วนด้านหลังเนี่ยทำไมผมถึงชอบนะผมชอบมากเลยเพราะว่า ด้านหลังเนี่ยบ่งบอกถึงวัฒนธรรมไทยฮะ วัฒนธรรมไทยไม่เคยมีในวัตถุมงคลมาก่อนเลยผมเชื่อว่าผมยังไม่เคยเห็นฮะไม่เคยเห็นว่าวัตถุมงคลรุ่นไหนเอาเด็กยกมือไหว้เข้าไปใส่ในวัตถุมงคลสักรุ่นเลยไม่มีฮะนะมีแต่รุ่นนี้ถ้าเราไม่นึกถึงไอ้ไข่นะฮะเราไม่นึกถึงไอ้ไข่เนี่ยเราจะนึกถึงเด็กเยาวชนที่ยกมือขึ้นไหว้ พระอันเนี้ยโอ้โหฮะนะประทับใจผมฮะนะผมเชื่อว่าอย่างนี้เนี่ยเหมือนการสอนฮะ เหมือนการสอนให้เยาวชนรู้จักว่านี่คือสิ่งเคารพ นะครับ ต้องยกมือไหว้ เนี่ยครับนะถ้าเราไม่นึกถึงไอ้ไข่เรานึกถึงแค่เด็ก นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นะท่านไปดูฮะไม่เคยมีในวัตถุมงคลมาก่อนเลยนะครับนะมาก่อนเลยรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกที่มีลักษณะอย่างนี้ฮะนะไอ้ไข่ยกมือไหว้นะครับไม่ไม่ได้บอกถึงวัตถุมงคลที่เป็นเครื่องรางนะฮะถ้าเป็นเครื่องรางเนี่ยอาจจะมีไอ้ไข่ที่ยกมือนะแต่ว่านะยกมือไหว้ก็จริงแต่ไอ้ไข่เนี่ยจะเป็นแบบยาวฮะนะยาวด้านล่างบางทีก็ก็โป๊ะๆนะฮะแล้วก็ยกมือไอ้อย่างนั้นก็ก็ก็ยังมาอยู่ในในองค์พระไม่ได้นะครับมันจะดูแล้วดูถึงความไม่เหมาะสมนะครับอาจจะเป็นเดี่ยวๆก็ได้แต่ว่าในเนี้ยนะไอ้ไข่ครึ่งองค์ฮะนะไอ้ไข่ครึ่งครึ่งตัวนะครึ่งตัวแบบเนี้ยนะครับนะแล้วยกมือไหว้นะยกมือไหว้นะไอ้ไข่ศิษย์หลวงปู่ทวดนะด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นไอ้ไข่แล้วยกมือไหว้ท่านคิดดูอะถ้าเด็กทุกคนฮะ นะเด็กทุกคนเนี่ยนำหลวงพ่อทวดไปแขวนนะครับเด็กเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะต้องมีนะมีสิ่งที่เขาจะต้องไหว้กราบไหว้ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไหว้นะไหว้พระไหว้อะไรเนี่ยมันเหมือนกับการสอนเข้าไปในทีฮะ อย่างอย่างโบราณโบราณเราก็บอกนะครับเด็กเนี่ยนะยกมือนะครับยกมือไหว้ผู้ใหญ่เจอผู้ใหญ่ยกมือไหว้ผู้ใหญ่นะครับนะเจอที่ไหนก็สวัสดีสวัสดีนี่เป็นการสอนมาตั้งแต่นะตั้งแต่แต่เด็กเดี๋ยวนี้เด็กเดี๋ยวนี้นะเจอหน้าผู้ใหญ่เนี่ยนะพ่อแม่ต้องบังคับฮะนะต้องบอกเฮ้ยลูกลูกลูกมาไหว้ลุงเขาหน่อยลูกไหว้ป้าเขาหน่อยต้องบอกฮะไม่บอกเขาไม่ทำฮะ นะไม่บอกเขาไม่ทำแต่คนสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนอัตโนมัตินะเหมือนอัตโนมัติคือไปถึงเจอผู้ใหญ่ปุ๊บยกมือไหว้เลยนะสวัสดีสวัสดีพ่อแม่ไม่ต้องบอกฮะเดี๋ยวนี้พ่อแม่ต้องบอกเผลอๆต้องสะกิด นะครับเขาถึงจะทำเดินผ่านผู้ใหญ่เนี่ยสมัยเมื่อก่อนนะฮะเดินผ่านผู้ใหญ่เนี่ยเป็นไม้กระดานไม่ได้นะครับนะเป็นไม้กระดานไม่ได้นะครับจะต้องก้มศีรษะนะหลังเนี่ยต้องนะบางทีต้องคานนะฮะ บางทีต้องคานนะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเจอผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับต้องคานไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องของนะยศถาบรรดาศักดิ์อะไรนะฮะมันเป็นมารยาทในการเข้าสังคมของคนสมัยก่อนฮะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องต้องรู้ว่าเราจะทำตัวอย่างไรฮะนะถ้าเราจะเดินเนี่ยเราต้องเดินด้วยนะด้วยการนะนอบน้อมนะแล้วขอตัวฮะนะขออนุญาตแล้วก็นอบน้อมไปแต่ถ้าเราเขานั่งอยู่ในพื้นเนี่ยเราอาจจะต้องคานออกไปอันเนี้ยก็เป็น นะเป็นเป็นประเพณีของแต่โบราณโบราณฮะเขาไม่ต้องบอกกันนะฮะสมัยเมื่อก่อนไม่ต้องบอกเดี๋ยวนี้ต้องบอกฮะ เดี๋ยวนี้ต้องบอกเพราะว่าวัฒนธรรมของเราเนี่ยมันเริ่มนะมันเริ่มจางฮะ มันเริ่มจางท่านเห็นไหมสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขากินข้าวเขากินรวมกันนะฮะในบ้านเนี่ยนะกินรวมกันนะฮะใครเคี้ยวข้าวดังเนี่ยเจ็บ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 เนี่ยปับเข้าไปฮะตบไปที่ปากเลยนะครับนะไม่ได้ฮะไอ้เคี้ยวข้าวดังก็ยังไม่ได้นะฮะนะมุมมาไม่ได้เขาก็ต้องบอกฮะคนสมัยเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นฮะแต่สมัยนี้นะครับ นะสมัยนี้นะครับท่านไปดูเหอะนะ ความแตกต่างมันมีเยอะนี่เราต้องเอาเอาตัวอย่างมาสอนฮะนะเหมือนกับเห็นไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ท่านจะเห็นที่รูปรูปพระเกจิกวาดลานวัดเนี่ย อันเนี้ยท่านจะเห็นฮะท่านเป็นสมภารเจ้าวัดนะเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังท่านยังลงมากวาดเลยนะกวาดใบไม้กวาดลานวัดนะแล้วแล้วจริงๆท่านไม่ได้ไม่ได้สร้างภาพเพราะว่าท่านทำมาตลอดฮะท่านทำมาตั้งแต่สมัยท่านยังหนุ่มๆแล้วนะแล้วท่านก็ทำแล้วมีคนถามว่าทำไมทำไมท่านต้องทำด้วย ก็ท่านเป็นนะท่านเป็นพระผู้ใหญ่เป็นสมภารเจ้าวัดเนี่ยนะถ้าทำแล้วเนี่ยนะเด็กมันจะเห็นนะฮะนะเด็กจะเห็นชาวบ้านเห็นใครเห็นแล้วเขาจะเขาก็จะทำทำตามมาช่วยกัน พระในวัดก็จะเห็นว่าโอ้ขนาดขนาดนะหลวงปู่ยังกวาดเลยหลวงพ่อยังกวาดเลยเราก็ต้องกวาด นะบางทีต้องไปต้องไปขอท่านมาเดี๋ยวกวาดเองกวาดเองนี่แหละครับนะเนี่ยท่านก็ทำฮะท่านก็ทำอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วต่อไปจะน้อยฮะมันจะน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่านะพระบางทีเนี่ยนะครับนะถ้าไม่ใช่พระบ้านนอกพอเข้ามาในในเมืองกรุงแล้วนะท่านก็ท่านก็ไม่มีที่จะไปไปกวาดลานวัดอะไรแบบนี้แล้วท่านก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วนะฮะนะแล้วอีกอย่างเนี่ยก็อาจจะมีนะอาจจะมีการนะการสั่งการอะไรได้แล้วแต่ถ้าทำเป็นเป็นต่างจังหวัดเนี่ยท่านไม่อยากจะสั่งแล้วฮะท่านทำเองหมดนะครับ สุริยุทธ์นะครับ หลวงพ่ออ่างวัดใหญ่สว่างอารมณ์น่าเก็บหรือเปล่าครับนะหลวงพ่ออ่างท่านเก่งฮะนะเก่งน่าเก็บฮะนะหลวงพ่ออ่างวัดสว่างอารมณ์นะครับที่ถามมาเนี่ยน่าเก็บหรือเปล่านะน่าเก็บนะหลวงพ่ออ่างเนี่ยเคยนั่งปกปลุกเสกกับหลวงพ่อชำนาญบ่อยครั้งนะฮะ นะด้วยด้วยพื้นที่ไม่ไกลกันนักนะฮะนะพื้นที่จังหวัดนะฮะไม่ไกลกันนักนะนิมนต์หลวงพ่ออ่างมาก็นิมนต์หลวงพ่อชำนาญมาแล้วหลวงพ่อชำนาญเนี่ยในเขตปริมณฑลนะครับนะในเขตปริมณฑลเนี่ยถ้ามีพิธีเนี่ยจะต้องนิมนต์หลวงพ่อชำนาญนะ นะถ้าองค์นี้เนี่ยถ้าบอกบอกตามภาษาของนักสร้างก็คือพระขายได้ฮะ นะพระขายได้เราจะดูว่าพระขายได้เนี่ยมีกี่รูปที่จะต้องนิมนต์นะฮะนะอย่างภาคกลางเนี่ยนะที่จะต้องนิมนต์เลยนะครับที่จะต้องนิมนต์ถ้ามีพิธีนะฮะนะก็คือหลวงพ่อชำนาญ นะครับแล้วก็นะหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะแล้วก็หลวงพ่อนะหลวงพ่ออ่างนี่นะก็ก็ได้นะครับในแถบนี้นะก็จะมีหลวงพ่ออ่างนะหลวงพ่อหลวงพ่อชำนาญพระมหาสุรศักดิ์นะครับพระมหาสุรศักดิ์ก็จะดูจะไกลนิดนึงแต่ว่าถ้าอยู่ละแวกนี้ท่านก็มาได้นะ นะท่านก็มาได้นะตอนหลังนะแต่ตอนนั้นก็จะมีหลวงพ่อฟูฮะวัดบางสมัครแต่ตอนนี้ท่านก็อายุมากแล้วนะครับนะหลวงพ่อฟูนี่ก็ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับแล้วตอนหลังเนี่ยที่จะมีมีออกงานบ่อยนะฮะแล้วนิมนต์ไม่ยากก็คือ นะหลวง นะวัดวัดบางพีน้อย สมุทรปราการนะครับนะวัดบางพีน้อยนี่ก็ ก็นิมนต์นิมนต์ได้นะท่านไปทุกทุกที่หลวงพ่ออนันต์นะครับเทพเจ้าพญาวานรอย่างเนี้ยนะก็นิมนต์ได้นะนิมนต์ได้นะครับเนี่ยก็มีมีไม่กี่รูปนะในในเขตเนี่ยที่ว่านิมนต์แล้วเนี่ยเป็นพระที่นะพระที่นิมนต์แล้ววัตถุมงคลนะยอดมาอย่าง หลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับตอนที่ท่านนะตอนนี้ท่านยังยังแข็งแรงเมื่อปลายนะ ก่อนปลายปีเนี่ยนะฮะท่านก็ยังยังได้รับนิมนต์มาหลายที่นะครับนะหลายที่จนจนมีอยู่ครั้งหนึ่งมั้งท่านนิได้รับนิมนต์แล้วปรากฏว่าท่านเดินลงจากจากรถรถลงมาแล้วแล้วขาพลิกอ่ะทำให้ท่านขาท่านปวดนะฮะและตั้งจากนั้นมาท่านก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปนะเสกที่นะที่อื่นนะส่วนใหญ่ก็จะเสกอยู่ที่วัดนะครับนะหลวงพ่อพัดเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเกจิเนี่ย นะเกจินะครับ ที่จะนิมนต์ไปปลุกเสกเนี่ยนะครับนะก็ต้องดูว่าองค์ไหน ที่พอจะขายได้นะครับพอจะขายได้ก็จะได้รับการนิมนต์ปลุกเสกก็จะมีเขาจะมี list รายชื่ออยู่นะฮะว่าเกจิองค์ไหนองค์ไหนองค์ไหนนะที่คนนะคนนิยมนะนิมนต์ไปปลุกเสกวัตถุมงคลล่าสุดเนี่ยเห็นว่าทางใต้นะฮะปลุกเสกไอ้ไข่อะพระทางทางภาคกลางไปกันเยอะเลยฮะได้รับอนิมนต์ไปเยอะเลยนะครับหลวงปู่นะหลวงปู่สิงห์นะครับอยู่ระยองก็ไปเหมือนกันนะฮะ นะไปเหมือนกันนะครับนะหลวงปู่ตีอ่ะหลวงปู่ตีอยู่ชัยนาทนี่ก็ไปฮะนะไปเสกไอ้ไข่เหมือนกันนะครับนะมหาต่อเนี่ยมหาต่อวัดพระนารายณ์ก็ไปเสกไอ้ไข่เหมือนกันฮะนะเนี่ยนะครับถ้าเดี๋ยวนี้การเสกเขาก็ดูฮะนะดูเกจิเนี่ยนะเกจิที่อยู่ในสื่อนะที่ที่ได้รับความนิยมก็จะจะได้รับการนิมนต์ไปปลุกเสกแล้วอย่างที่เอ่ยมาเนี่ยร่างกายท่านยังแข็งแรงอยู่นะฮะนะไปได้ง่ายอย่างหลวงปู่สิงห์เนี่ยก็ยังแข็งแรงอยู่หลวงปู่ตีหลวงปู่ตีทำไมท่านแข็งแรงฮะหลวงปู่ตีท่านนะท่านขยันนะ หลวงปู่ตีเนี่ยเป็นเป็นพระที่ขยันมากเดิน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 การขยันการออกแรงเนี่ยนะขยันเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยนะทำให้ท่านไม่ เอ่อไม่ไม่ชรานะท่านเดินท่านเหินตลอดเลยนะหลวงปู่ตีนะหลวงปู่ตีนั้นท่านเป็นสายของวัดสะพานสูงแต่ท่านเป็นสายของหลวงปู่ทองสุข นะวัดวัดวัดสะพานสูงเนี่ยก็จะมีหลวงปู่เอี่ยมนะหลวงปู่กิ่น แล้วก็หลวงปู่ทองสุข นะพอตอนหลังก็จะมี นะจะมีหลวง หลวงพ่ออะไรอีกองค์นึงล่ะนะเป็นหลวงหลวงปู่ฮะนะหลวงปู่แต่ถ้าท่านท่านมาท่านมาบวชตอนอายุมากแล้วนะครับหลวงปู่วาด นะหลวงปู่วาดนะสมัยเมื่อก่อนท่านยังขับเรือหางยาวอยู่เลยนะครับนะคือเนี่ยหลวงปู่ตีเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนท่านบวชเนี่ยท่านยังขับเรือหางยาวอยู่เลยแต่ท่านมีมีศักดิ์เป็นเหลน เป็นเหลนของหลวงปู่เอี่ยมนะครับแล้วก็ ก่อนท่านมรณภาพนะฮะหลวงปู่วาดเนี่ย โอ้วัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นกันนะฮะน่าเล่นวัตถุมงคลของหลวงปู่วาดเพราะว่าสายวัดสะพานสูงเนี่ยเป็นสายแน่นเขาเรียกว่าสายปึกเนี่ยวัดสะพานสูงเนี่ยนะฮะตั้งแต่หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยตอนนี้เนี่ยหลวงปู่เอี่ยมนะครับกระจายไปอยู่แถวนนทบุรีเนี่ยนะครับวัดต่างๆนะสร้างหลวงปู่เอี่ยมหลายวัดนะฮะนะขออนุญาตจัดสร้างรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมนะหลวงปู่เอี่ยมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยหลายวัดมากแล้วก็ได้อานิสงส์จากนะจากหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยนะบารมีท่านดีนะครับแถบนนทบุรีเนี่ยหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ย นะบารมีท่านดีมากนะครับขนาดท่านเนี่ยตอนที่ท่านยังดำรงขันอยู่นะท่านออกธุดงค์ฮะท่านธุดงค์ธุดงค์บ่อยมากธุดงค์จนคนลืมท่านน่ะนะธุดงค์ไปแล้วก็กลับมาอีกทีเนี่ยกลายเป็นฤาษีไปเลยนุ่งขาวห่มขาวมาหนวดนะหนวดเขาไม่ได้โกนเลยมาคนตกใจเลยแล้วก็คิดว่าท่านนะท่านมรณภาพไปแล้วพอมาอีกทีท่านมาเป็นแบบนั้นเลยนะครับหลวงปู่เอี่ยมบารมีท่านดีมาก ทุกวันนี้เนี่ยแม้แต่รูปเหมือนของท่านนะที่อยู่ที่วัดสะพานสูงอ่ะรูปเหมือนของท่านก็จะมีรูปเหมือนของหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่ทองสุขหลวงปู่กิ่นก็อยู่ที่นั่นน่ะ นะก็คนก็ไปกราบไหว้กราบไหว้ขอพรกันเยอะ หลวงปู่เอี่ยมเนี่ย นะวัตถุมงคลของท่านราคาสูงมากนะพระปิดตาก็ราคาสูง นะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแล้วก็รุ่นหลังๆเนี่ยนะขนาดไม่ทันนะ ไม่ทันท่านอย่างเหรียญเหลินไม่ทันท่านเนี่ยนะครับก็ยังขายกันคล่องนะ นะขายกันคล่องมากเด็กวัยรุ่นนะนำเอามาขายกันเนี่ยไม่ได้ทันท่านปลุกเสกด้วยนะนะแล้วก็มาสร้างที่หลังด้วยนะมาขายกันสามร้อย สี่ร้อย สองร้อย สามร้อย สามร้อย สี่ร้อยขายง่ายเลยฮะ ขายง่ายเลยของหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงเนี่ยท่านลองดูฮะว่ารุ่นไหนน่าเก็บน่าเล่นน่าเล่นกันบ้างนะครับก็จะเด่นฮะจะเด่นก็จะเป็นหลวงปู่หลวงปู่เอี่ยมเลยนะหลวงปู่กินหลวงหลวงปู่ทองสุขก็ก็ก็ยังไม่ไม่เด่นมากเท่ากับหลวงปู่เอี่ยมนะแต่ถ้ามาราคาเบาๆมาก็มาหลวงปู่วาดนะหลวงปู่วาดแต่ว่าถุงมงคลหลวงปู่วาดไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะของหลวงปู่วาดอ่ะ ก็ราคาจับต้องได้นะหลังๆเด็กๆก็มาเล่นหลวงปู่วาดกันเยอะเหมือนกันนะ นะมาเล่นก็มาเล่นด้วยด้วยศักดิ์ศรีของการเป็นเป็นสายสายของหลวงปู่เอี่ยมเลยทำให้มีคนมาเล่นตรงนี้เยอะนั้นตรงเนี้ยท่านอาจไปเล่นได้ของสายวัดสะพานสูงเนี่ยทำไมผมถึงพูดถึงของสายวัดสะพานสูงเพราะว่าหลวงปู่ตีเนี่ยท่านได้วิชามาจากมาจากหลวงปู่ทองสุขวัดสะพานสูง นะครับหลวงปู่ทองสุขเนี่ยนะให้วิชาหลวงปู่ตีหลวงปู่ตีก็ได้วิชาของสายนี้มาวัตถุมงคลของหลวงปู่ตีส่วนใหญ่ก็จะจะเป็นในแนวของวัดสะพานสูงที่ได้รับความนิยมอยู่นะครับนะสายวัดสะพานสูงแล้วณปัจจุบันเนี่ยคนก็ไปหาท่านเยอะนะครับนะที่ชัยนาทนะหลวงปู่ตีนะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมากนะเพราะว่าท่านท่านเป็นเกจิที่รับแขกอ่ะ ท่านยิ้มตลอดนะท่านยิ้มตลอดแล้วรับแขกตลอดท่านท่านแคร์ฮะ นะท่านแคร์ความรู้สึกของคนเยอะมาก ขนาดว่ามีพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลเนี่ยผมไปเนี่ยผมเห็นความแคร์ของท่านเนี่ย นะเป็นเป็นความแคร์ที่ที่ปกตินะไม่ต้องไม่ต้องขนาดนี้แต่ท่านแคร์ฮะนะอย่างนั่งปกปลุกเสกเนี่ยท่านรู้ไหมนิมนต์เกจิมาตั้งหลายรูปฮะ นิมนต์เกจิมาตั้งหลายรูป หลวงปู่ตีเนี่ยไปต้อนรับทุกรูปถึงที่ทุกรูป นะท่านนั่งปกตรงไหนหลวงปู่ตีไปตรงนั้นเลยนะไปนะไป นะทักทาย นะลุกจากที่เนี่ยไปทักทายทุกเกจิเลยทั้งที่เนี่ยปกตินะท่านท่านเป็นท่านเป็นเจ้าที่เป็นเจ้าวัดเนี่ยนะครับนะก็จะมีนะจะมีมานะมาทักทายมาอะไรแต่ท่านเนี่ยท่านจะไปทักทายหมดเลย นะไปทักทายหมดเลยนะไปทักทายก่อนนะครับไม่ใช่ว่าตอนกลับด้วยนะ นะตอนเริ่มนี่แหละนะเริ่มเนี่ยพอนั่งนะก่อนจะนั่งปกท่านก็ไปทักทายไป นะญาติโยมมาท่านก็ท่านก็ต้อนรับญาติโยมนะบอกว่าไปนั่งตรงไหนอะไรยังไง ท่านแคร์ความรู้สึกของคนอันเนี้ยสำคัญนะ นะความรู้สึกของคนเนี่ยสำคัญมากนะเราจะไปนั่งอยู่ในใจของผู้คนได้ก็คือต้องแคร์ความรู้สึกของเขา นะเขามาเนี่ยต้องรู้ว่าเขาร้อนไหมเขาหนาวไหมเขาหิวไหมนะครับถ้าเราสามารถจะล่วงรู้ในใจเขาได้เนี่ยเขารักเราแน่นะเหมือนหลวงปู่ตีนะล่วงรู้ในใจของศิษย์นะพยายามสอบถามนะครับหิวไหมนะหิวไหมร้อนไหมหนาวไหมนะครับท่านถึงไปนั่งอยู่ในใจของศิษย์ก็ตรงนี้แหละฮะ การล่วงรู้จิตใจของผู้อื่นเนี่ยสำคัญนะแต่บางคนไม่รู้เลยนะจิตใจของคนอื่นเป็นยังไงฮะมีแต่จะเอารัดเอาเปรียบเขาแต่ว่าคนที่อยู่ในสังคมเนี่ยถ้าอยากจะไปนั่งอยู่ในใจเขาให้ได้ก็คือคุณต้องล่วงรู้จิตใจของผู้อื่น นะต้องรู้ว่าตอนนี้เนี่ยจิตใจเขาเป็นยังไงนะจิตใจเขาต้องการอะไรนะถ้าไปนั่งในใจเขาได้ นะเขารักท่านแน่นะเขารักท่านแน่นะเหมือนหลวงปู่ตีที่ไปนั่งอยู่ในจิตใจของญาติโยมเนี่ยเพราะหลวงปู่ตีพโยมมามาที่กุฏิหลวงปู่ตีจะถามเลยว่านะกินอะไรกันมายังนะครับแล้วก็นะเป็นยังไงนะร้อนเปล่าอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ไปนะท่านก็ไปนั่งอยู่ในใจของทุกคนนะฮะเนี่ยอย่างเนี้ยฮะนะหลวงปู่ตีนะครับ สวัสดีครับหนึ่งสอง ชั่วโมงโควิดนี้ซื้อเข้าหรือขายออกแนะนำแบบไหนดีครับอาจารย์ <laughs> ชั่วโมงโควิดนะฮะชั่วโมงโควิดเนี่ยซื้อเข้าเหรอครับนะซื้อเข้าไม่เหมาะฮะแต่ขายออกเนี่ยจะเหมาะกว่านะขายออกจะเหมาะกว่าแต่ต้องดูว่าใครจะซื้อล่ะครับตอนเนี้ย นะใครจะซื้อ นะซื้อเข้ากับขายออกขายออกเหมาะกว่าครับช่วงเนี้ยยังไงก็เก็บเงินไว้ดีกว่าฮะนะเก็บเงินไว้ดีกว่านะครับเพราะว่าแต่ถ้าคนสายป่านยาวนะฮะ สายป่านยาวไม่มีปัญหานะ นะสายป่านยาวถ้ามีเงินอยู่ไม่มีปัญหานะครับนะท่านจะเก็บนะจะเก็บช่วงเนี้ยผมว่าน่าจะดีเลยถ้าสายป่านยาวนะครับเก็บช่วงนี้น่าจะดีเพราะว่านะมีคนออกตัวเยอะนะครับออกตัวเยอะในเศรษฐกิจแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าสายป่านสั้นอย่าเลยนะฮะ อย่าเลยเอาเป็นว่าท่านนะท่านขายออกดีกว่านะครับจะดีกว่าในช่วงชั่วโมงแบบนี้นะครับคุณไกรทองลุงวงสวัสดีครับอาจารย์นุชาสวัสดีครับนะที่ผมพูดเนี่ยผมพูดในลักษณะที่เป็นทั้งพระเก่าและพระใหม่นะครับนะพระใหม่ก็ต้องรีบออกตัวด้วยนะฮะพระใหม่เนี่ยเพราะว่าพระใหม่มันมามาไวไปไวฮะ มาไวไปไวนะพระใหม่นะฮะแต่พระเก่าเนี่ยก็ยังอยู่ในในลักษณะที่ ถ้าเก็บเนี่ยยังมีโอกาสนะราคาก็ยังยัง ยังพอไปได้อยู่แต่ถ้าเป็นพระใหม่เนี่ยมันจะมันจะหวือหวาหน่อยขึ้นไวลงไวขึ้นไวลงไวท่านก็ต้องดูนะฮะถ้าถ้าได้มาในจังหวะที่ได้กำไรแล้วเนี่ยออกตัวได้ฮะนะออกตัวได้รีบออกตัวนะครับนะถ้าพระใหม่จะเป็นอย่างนั้นนะเพราะขึ้นไวลงไวนะท่านก็ลองดูแล้วกันนะครับ เอาละครับนะวันนี้แม่ นะครับคุณพิบูลนะฮะ อาจารย์ครับทางหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่น่าเก็บไหมครับนะฮะนะติดหนึ่งในยี่สิบของพระเกจิที่ทางเพจหนังสือพิมพ์จัดนะฮะจัดอันดับไว้ในช่วงปีใหม่ติดหนึ่งในยี่สิบนะก็คิดดูเองแล้วกันว่าน่าเก็บไหมฮะน่าน่าเก็บไหมหนึ่งในยี่สิบนะฮะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลวงพ่อทองเนี่ยนะยังเป็นพระที่ระยะยาว ระยะยาวนะครับเพราะว่าหลวงพ่อทองเนี่ย นะยังมีอีกหลายรุ่นที่จะตามมาแล้วท่านยัง ท่านยังแข็งแรงนะยังแข็งแรงแล้วก็ชื่อ นะชื่อท่านเป็นมงคลฮะนะท่านจะสังเกตเห็นนะครับว่าพระที่ชื่อเป็นมงคลต่างๆเนี่ย โอกาสที่วัตถุมงคลจะมีอนาคตมีสูงมากนะอย่างหลวงพ่อเงินนะหลวงพ่อคูณ นะครับ หลวงพ่อรวยเนี่ยอย่างเนี้ยฮะ คิดดูนะแล้วมาผูกกันเนี่ยนะก็ต้องมีคำว่าทองเข้าไปด้วยฮะอันเนี้ยมีอนาคตแน่นอนนะครับมีอนาคตแน่นอนนะแล้วถ้าเอาแบบรวยทองล่ะนะมีอนาคตไหมฮะมีอนาคตนะนะผมเชื่อว่านามท่านเนี่ยเป็นมงคลอยู่แล้วนะครับหลวงพ่อทองฮะนะคุณอุดมถ้ำวังนาคาอยู่วัดเขาสิงโตมีหลวงพ่ออรุณเป็นเจ้าวาดท่านลงหน้าหน้าทองลงหน้าเศรษฐีกระเป๋าสตางค์อาจารย์การลงหน้าหน้าทองได้ผลจริงไหมครับนะลงหน้าหน้าทองเนี่ยมันเป็นมันเป็นวิชาของโบราณโบราณอยู่แล้วนะครับ นะคนมีวิชาเขาลงให้ นะครับมีเกจิหลายๆท่านที่ลงลงหน้าหน้าทองเนี่ยเก่งนะครับจากอดีตปัจจุบันนะนะหลายๆรูปนะครับนะลงหน้าหน้าทองเนี่ยนะลงเนี่ยบางรูปเนี่ยลงหน้าหน้าทองเนี่ยนะครับลงเนี่ยนะตั้งหลายแผ่นนะตบเปี้ยงเดียวหายไปเลยเขาบอกว่านะถ้าเสียชีวิตไปเนี่ยน่าจะเข้าไปติดอยู่ที่หน้าผากด้านในอ่ะนะอันเนี้ยเกจิหลายรูปเขาทำเนี่ยนะทำแบบโอ้โหนะลงหน้าหน้าทองเขาแบบนะพอลงไปแล้วเนี่ยเรื่องของเมตตามหานิยมคนเราเนี่ยนะฮะมันเป็น ผมว่าอีกหนึ่งก็เป็น เป็นความรู้สึกเป็นด้านจิตใจด้วยนะฮะเพราะว่าเวลาที่เขาลงแล้วเขาบอกนะครับนะบอกว่าลงแล้วเนี่ยจะเป็นเมตตามหานิยมคนที่เคยเคยพูดจาพูดคำด่าคำพูดคำด่าคำท่านเคยเจอนะฮะนะท่านเคยเจอผมเชื่อว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายน่ะบางคนเนี่ยนะยังปรับตัวไม่ได้เนี่ยพูดคำด่าคำพูดคำด่าคำนะ วาจาไม่มีเสน่ห์นะครับแต่พอไปลงหน้าหน้าทองเนี่ยนะมีความรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะแล้วพูดจาก็มีมีเหตุมีผลมีเสน่ห์ขึ้นเยอะนะครับคนก็นะมาอุดหนุนคนก็รักใคร่คนก็เมตตาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอุปเทศนะอุปเทศแล้วเป็นขวัญกำลังใจนะเกจิเขาทำได้ดีฮะหลายๆรูปเนี่ยก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับคนพวกนี้ได้ดีแล้วก็เกี่ยวกับการทำมาค้าขายด้วยนะครับเป็นขวัญกำลังใจ นะครับใครบอกว่าเรื่องพวกนี้ไม่สำคัญผมว่ามันสำคัญมากฮะสำคัญมากคือคนทำมาค้าขายเนี่ยบางทีมันขาดที่พึ่งนะครับ นะขาดที่พึ่งไม่รู้จะไปพึ่งใครอะนะนะแล้วยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยเห็นไหมฮะนะตกต่ำไม่รู้จะขึ้นไปหาพระนะท่านก็ให้กำลังใจนะให้กำลังใจแล้วให้วัตถุมงคลมาเราก็ได้พอได้นะวัตถุมงคลมามันมันเกิดนะมันเกิดความรู้สึกที่เฮ้ยรวยแน่ดีแน่ก็เลยขยันนะตื่นเช้าขึ้นมาตีสี่ทำนู่นทำนี่แล้วทำแล้วปรากฏว่าพอทำเนี่ยแล้วก็ขายดีนะขายดีเพราะว่านะก่อนเมื่อก่อนเราทำเราทำหกโมงเช้าฝ่าจะขายก็นะคนยังมาพอสี่สี่ปุ๊บของเสร็จปุ๊บเช้าเช้ามาคนมาเห็นโอ้ขายดีนะก็เลยกลายเป็นว่าได้อานิสงส์ตรงนั้นไปนะครับด้วยว่าเรามีกำลังใจอะไรมากขึ้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะเป็นส่วนหนึ่งที่เกจิโบราณเขานิยมทำเครื่องรางของขลังแล้วก็ให้กำลังใจลูกศิษย์ลูกหาแบบเนี้ยฮะ มหาเฮงสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับมหาเฮงปีนี้ปีฉลูนะฮะ นะปีฉลูจากปีชวดมาแล้วปีฉลูปีฉลูปีนี้เนี่ยนะปกติฮะ นะปกติเครื่องรางของขลังของเราเนี่ยนะจะมีทำปัจจุบันเนี่ยจะทำกันอยู่ไม่กี่อย่างฮะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนฮะเมื่อก่อนเนี่ยองค์เทพมาเพียบเลยฮะ นะแต่ปีนี้ปีสองปีที่ผ่านมาองค์เทพหายหมดเลยฮะ หายหมดจะเห็นจะเห็นบ้างก็คือ นะพระพรหม แล้วก็พระพิฆเนศ ส่วนองค์อื่นๆเนี่ย หายเลยฮะ นะหายทั้งๆที่ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนสร้างกันเยอะนะเกจิก็สร้างกันเยอะนะองค์เทพต่างๆนะครับ นะสร้างกันเยอะมากแต่พอตอนหลังเนี่ยองค์เทพชักน้อยลงฮะแล้วเครื่องรางของขลังก็จะมีนะจะมีทำนะอย่างอย่างพวกนะเสือกระโจนเข้าหอนะเสือต่างๆนะครับนะเสือเนี่ยเขาทำกันทุกทุกทีแหละนะอย่างปีนี้ปีฉลูนะครับวัวนะก็ก็มีเนี่ยผมเชื่อว่าหลังจากนี้ต่อไปน่าจะมีทำวัวออกมานะฮะนะน่าจะมีวัวออกมาแต่ว่าถ้าท่านจะอยากจะไปบูชานะมีวัวนะวัวธนูเนี่ยนะส่วนใหญ่เนี่ยเขาทำมาตั้งแต่อดีตแล้ว ครูบาอาจารย์เขาทำก็จะมีวัวธนูกับควายธนูนะครับนะที่เขาทำมอบให้กับลูกศิษย์ลูกหาบางทีก็ทำเป็นเป็นคลั่งนะครับคือพ่อคลั่งนะนะบางทีก็แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันฮะนะบางทีการปั้นเนี่ยเหมือนกับว่า นะเหมือนกับของที่ที่เด็กเล่นนะนะฮะแต่ว่าอันนั้นขลังมากนะวัวธนูเนี่ยนะวัวธนูควายธนูเนี่ยท่านเห็นไหมมันไม่ค่อยได้เป็นวัวเป็นควายอ่ะนะปั้นออกมาดูไม่ออกเลยว่าเป็นวัวหรือเปล่าเห็นเขาเท่านั้นน่ะไอ้อย่างนั้นขลังนะฮะ นะใครเขาก็นะชอบเพราะว่าเขาลงฮะนะเขาลงนะลงยันลงอักขระลงคาถากำกับนะ เหมือนเหมือนวัวควายนะมีวิญญาณฮะนะเขาทำอย่างนั้นเลยนะฮะนะโบราณเนี่ยเขาทำนะวัวธนูควายธนู ก็ทำจนเรียกว่าบางบางที่เนี่ยนะบางที่เนี่ยสามารถจะใช้นะใช้เฝ้านะเฝ้าบ้านเฝ้ารถเฝ้าของมีค่าได้หรือไม่ก็ฮะเรื่องโชคเรื่องลาภเพราะผมเคยเล่าให้ฟังนะครับมันมีเรื่องเรื่องเล่ากันแบบนี้นะฮะสมัยเมื่อก่อนมีการขโมยรถกันนะท่านเห็นไหมฮะ นะขโมยรถแล้วขโมยรถนี่เดี๋ยวมันมันเดี๋ยวนี้มันขโมยง่ายนะฮะ นะเข้าไปปุ๊บเนี่ยขนาดมีสัญญาณการขโมยมันเข้ายังเข้าไปตัดได้เลยฮะ เข้าไปตัดได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ นะมันมีเรื่องเล่าว่าเขาอะเอาวัวธนูเนี่ยไปไว้ในรถนะฮะ นะเอาไปไว้ในรถไอ้ไอ้ไอ้หมอเนี่ยไปขโมยรถนะนะเข้าไปเรียบร้อยแล้วเข้าไปนั่งในรถเรียบร้อยแล้วหันไปเห็นวัวตัวใหญ่อยู่ในรถมันวิ่งเลยฮะนะมันหนีเลยว่าวัวเข้ามาอยู่ได้ไงในรถนะฮะมันหันไปเห็นวัวนะมันวิ่งหนีเลยอันเนี้ยนะฮะวัวธนู นะวัวธนูนะครับเนี่ยเขาก็มีเรื่องเรื่องเล่าถึงบอกถึงไอ้เรื่องพวกเนี้ยนะครับก็ก็อยู่ที่เราอะฮะนะอยู่ที่เราแต่ตอนนี้ที่ทำกันมากเนี่ยทำกันมากหน่อยก็คือกุมารฮะ นะกุมารก็ส่วนหนึ่งเนี่ยจริงๆเขาทำกันมานานแล้วนะกุมารน่ะกุมารทองเนี่ยโอ้โหทำมาเกจิทุกองค์เนี่ยต้องมีกุมารนะ แต่พอตอนหลังไอ้ไข่ดังก็เลยกลายเป็นไอ้ไข่เยอะนะกุมารกุมารทองเนี่ยปกติเขาให้ตั้งชื่อกันเอาเองนะผมเนี่ยยังเคยมีเมื่อก่อนผมก็ไปเช่ามาเยอะนะกุมารทองก็มาตั้งชื่อเอาเองตั้งจนจำชื่อไม่ได้อะ นะคนที่เขาเล่นกุมารเนี่ยมีอยู่เยอะนะครับอย่างอย่างไอ้ไข่นี่ก็กุมารแต่ว่าเขาเขาก็ตั้งชื่อเลยนะไม่ต้องไปชื่ออื่นนะก็เป็นไอ้ไอ้ไข่เลยนะนะอย่างส้มฉุนเนี่ยส้มฉุนตอนนี้ก็แรงนะฮะก็ดังนะเขาก็มาพูดถึงส้มฉุนกันมากนะครับชาวต่างประเทศก็พูดถึงส้มฉุนกันเยอะนะใครที่อยากจะไปนะบูชาส้มฉุนนะเอาเอาส้มฉุนไปไว้ที่บ้านก็ได้ฮะเดี๋ยวนี้เขาออกมาเป็นแบบอะคริลิกเป็นแบบนะเป็นแบบสวยงามเนี่ยมีฮะแล้วส้มฉุนนี่ก็ก็ยังไปได้อยู่นะส่วนไอ้ไข่ฮะไอ้ไข่ก็ยังไปได้แต่ว่าไอ้ไข่เนี่ยส่วนใหญ่นะผมไปดูแล้วหลายๆวัดนะเออมีคนเข้าไปไปไปเที่ยวกันเยอะมากขึ้นนะพอมีไอ้ไข่คนเข้าไปวัดมากขึ้นอ่ะ ไปก็ไปจุดประทัดกันไปขอกันอะไรกันนะวัดที่ไม่เคยมีไอ้ไข่นะไอ้ไข่ก็ไปอยู่ในวัดแล้วก็ช่วยวัดได้ฮะเออแปลกฮะแต่ว่า เรื่องของวัตถุมงคลเนี่ยก็ยังจำกัดวัดอยู่นะครับนะไอ้ไข่เนี่ยนะครับบางวัดก็ก็มีคนบูชาเยอะแต่บางวัดก็ยังไม่ไม่มีคนบูชาเท่าไหร่แต่ถ้ามีไอ้ไข่เป็นรูปไอ้ไข่เข้าไปเนี่ยคนไปไปไปขอไปอะไรกันนะเยอะนะหลายวัดเนี่ย นะแทบทุกวัดตอนนี้มีไอ้ไข่ฮะนะแทบทุกวัดเลยนะเข้าไปดูวัดนี้ก็มีวัดนี้ก็มีนะครับแล้วก็ก็ช่วยได้จริงๆ